สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องต้นวาสนา เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่เราค่อนข้างจะคาใจอยู่นะคะ เราขออ้างอิงจากหนังสือสองเล่มก็คือสารานุกรมไม้ประดับในประเทศไทย อันนี้ของหนังเป็นหนังสือในเครือ บ้านและสวนนะคะ ตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นขาวดำมาเธอ ทีนี้มันก็อาจจะดูยากหน่อย แต่ก็ใช้ประกอบคำอธิบายแล้วเดี๋ยวเราก็เทียบชื่อวิทยาศาสตร์เอาเนาะ ส่วนเล่มใหม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านและสวนเหมือนกันนะ ใช่ เล่มปัจจุบันของสำนักพิมพ์บ้านและสวนนะคะ ชื่อเรื่องไม้ใบ เนาะอันนี้ก็ค่อยชั่วหน่อยเป็นรูปสีแต่ว่า ข้อดีของแต่ละเล่มก็คือพอถึงเล่มใหม่ที่มีสีเนี่ย ก็จะเป็นไม้ในยุคที่พัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นไม้เก่าๆหลายๆตัวเขาก็จะไม่พูดถึงแล้วนะคะเพราะนั้นเราก็ยังอยากจะอ้างอิงถึงเล่มเก่าๆที่ยังพูดถึงไม้ตัวเก่าๆแต่ดั้งแต่เดิมอยู่มาพูดกันเรื่องของต้นวาสนานะคะเราว่าเมื่อก่อนเนี่ย หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันเราก็ยังเห็นหลายบ้านปลูกอยู่นะต้นก็จะสูงโดเดแสดงว่าปลูกกันมานานมากแล้วนะคะมีกิ่งก้านสาขาวาสนาเนี่ยเขาจะเป็นญาติกันกับจันผานะคะจะเป็น ไม้สองชนิดที่มีความคล้ายกันแล้วก็จะมีวงวานหวานเครือเข้าอีกหลายๆ อย่างเช่นพวกไผ่ฟิลิปปินส์ว่าน เพชรนารายณ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะ อ่ะต้นแรกแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะคะ เป็นวาสนาที่เป็นใบสีเขียวล้วนแต่อันนี้ในกระถางที่เขาเอามาโชว์นี่เป็นต้นเล็กเนาะก็คือวาสนาทั่วไปอะค่ะต้นวาสนาทั่วไปที่เป็นต้นสูงใหญ่ใบสีเขียว บางทีเขาเรียกต้นนี้ว่าต้นมังกรหยกเนาะ ก็สามารถเป็นไม้กลางแจ้งแล้วก็เป็นไม้ขนาดใหญ่คือเราก็ต้องมีพื้นที่ให้ปลูกแต่ส่วนใหญ่ในบ้านจัดสรรเนี่ยก็ ก็ปลูกได้นะคะอันนี้ขยายพันธุ์ง่ายด้วยการเพาะชำธรรมดาเนาะ มาถึงวาสนาตัวที่สองถัดมาที่นิยมปลูกกันมากนะคะ หลุดเป็นชิ้นๆเลย <laughs> ก็คือวาสนาอธิษฐานเดี๋ยวเราขออาศัยรูปของเล่มใหม่ที่เขามีสีแต่ขออ่านคำบรรยายของเล่มเก่านะคะเพราะว่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเพราะว่าแค่คำว่าวาสนามันก็ดูเป็นมงคลแล้วเนาะถือเป็นมงคลนามแล้วยังมีคำว่าอธิษฐานอีกอะคุณมันก็แปลว่าเป็นไม้มงคล ที่ ต้องมีคนเคยอธิษฐานแล้วได้ผล เนาะไม่งั้นไม่น่าได้ชื่อนี้หรอก อ่ะวาสนาอธิษฐานเนี่ยเป็นวาสนาที่มีขนาดใหญ่นะคะถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกาเดี๋ยววาสนาตัวแรกนี่ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไนจีเรียและเอธิโอเปียนะ เป็นโซนของเอ่อ แอฟริกาทั้งคู่นะคะ วาสนาอธิษฐานเนี่ยสูงได้ถึงหกเมตร ลำต้นแก่ที่ทิ้งใบแล้วสีน้ำตาลอ่อน จริงๆมันมีไม้ที่ลักษณะคล้ายแบบนี้หลายตัวแต่จุดจุดสังเกตของวาสนาอธิษฐานคืออะไร ใบอ่อนเขาที่เกิดใหม่นะเราจะเห็นว่าเขาเป็นสีเขียวแล้วมีแถบสีเหลืองนะ แต่พอใบแก่แล้วอ่ะเราจะเห็นว่าเขาจะกลายเป็นสีเขียวทั้งใบ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าต้นไหนที่ใบกลายเป็นเขียว แบบเนี้ยแล้วก็มีลำต้นที่ค่อนข้างสูงใหญ่โตไปได้เรื่อยๆเนี่ย นั่นคือวาสนาอธิษฐานแต่ถ้าใบไม่เปลี่ยนสี ในปัจจุบันก็น่าจะเรียกว่าต้นประกายทอง คือไอไอชื่อเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันมากหรอกเนาะเพราะว่าเป็นไม้นอกทั้งหมดเลยแต่ว่า ไหนๆซื้อเขาตั้งชื่อแล้วก็ให้มันถูกต้นถูกตัวหน่อยละกันเนาะอ่ะมาดูเรื่องของวาสนาอธิษฐานเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ วาสนาอธิษฐานเนี่ยเขาบรรยายเอาไว้ว่าเป็นไม้ที่ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในประเทศไทยนอกจากใช้เป็นไม้กลางแจ้งประดับนอกอาคารแล้วยังใช้ประโยชน์ในการวางประดับภายในได้อีกด้วย นอกจากจะปลูกลงกระถางหรือลงดินแล้วยังนิยมตัดส่วนของลำต้นวางแช่น้ำในภาชนะทรงสั้น ก็แตกเป็นต้นได้ก็คือปลูกในน้ำได้เฉยเลยนะคะ ก็สามารถเอามาทำเป็นไม้ประดับภายในขนาดเล็กได้แบบเดียวกับต้นกวนอิมเนาะลักษณะเหมือนเหมือนกัน ทีนี้เขามีคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าโดยทางคตินิยมเชื่อถือกันว่าผู้ใดเลี้ยงต้นวาสนาอธิษฐานได้งอกงามออกดอกได้ยิ่งดี ถือกันว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีวาสนาดีวาสนาอธิษฐานจึงมีผู้นิยมปลูกเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย วาสนาอธิษฐานขึ้นได้ง่ายในดินทุกชนิดเป็นไม้ชอบน้ำ แต่จริงๆก็สามารถที่จะทนแล้งได้พอสมควรเลยนะเพราะว่าเขาเป็นพืชมาจากแอฟริกาเนาะเพราะฉะนั้นก็ ทนแล้งได้อีกต่างหาก อ่ะเรามาดูวาสนาต้นอื่นๆกันบ้างนะคะจริงๆที่เราถ่ายคลิปเนี่ย เพราะอะไรเพราะโจทย์การบ้านของเราคือหาต้นวาสนาราชินีค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย เอาต้นเนี้ยมาขายเป็นวาสนาราชินีเดี๋ยวเราจะเอาต้นจริงให้ดูทั้งสองต้นเลย แล้วแทบจะไม่มีใครเห็นวาสนาราชินีต้นนี้กันอีกแล้วทีนี้เราก็อยากจะให้ดูว่า ในหนังสือเล่มเล่มเก่า เดี๋ยวอันนี้ดูสักนิดนึงว่า พิมพ์ปีพศอะไรสักครู่นะคะ โหเล่มนี้ขายดีมาก พิมพ์ติดติดกันเลยตั้งแต่สองสี่สองสี่นี้พิมพ์หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าครั้งแล้วก็พิมพ์พศสองห้าสองห้าอีกครั้งหนึ่ง อืม นะคะ นี่ วาสนาราชินี Queen of <laughs> ไม่อยากออกเสียงเลย เพราะคงออกผิดแน่นอน นะคะถือว่าเป็นไม้ที่ เรียกเรียกหากันมาตั้งแต่ แต่ว่าโบราณก็ไม่ใช่เนาะตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วก็เป็นไม้ที่ยังคงหายากมาจนถึงปัจจุบันแล้วชื่อเขาก็มีความหมายเป็นมงคลเนาะ เขาบอกว่ากำเนิดที่ประเทศไนจีเรียมีความสง่างามสมชื่อ เอกลักษณ์ของเขานะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าวาสนา ทุกตัวหรือไม้ในวงของเขาอ่ะ จะ มีลายทางตามยาวของใบ มีวาสนาราชินีเท่านั้นก็สมกับเขาเป็นราชินีค่ะ คือลายขวางคล้ายลายพราง นะคะเพราะฉะนั้นวาสนาราชินีต้นแท้ ต้นแท้ที่เรียกกันมาแต่ดั้งแต่เดิมเนาะ ก็คือวาสนา ที่มีลาย ขวางนะคะ ที่มีลายขวาง ที่เห็นตามรูปนะคะเดี๋ยวจะให้ดูต้นจริง แล้วบอกได้เลยว่าเป็นสายพันธุ์ที่หายาก แล้วล่ะในปัจจุบันเนาะถ้าใครที่อยากสะสมไม้แท้ๆก็อย่างน้อยก็ให้รู้ไม่ใช่แบบตอนแรกตั้งชื่อหนึ่งอ่ะ พอถึงเวลาหนึ่งเอามาตั้งอีกชื่อหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้เลยว่าไม้ต้นเนี้ยตอนหลังถูกเอามาเรียกกลายเป็นต้นวาสนาก็จะได้รู้ว่าคนเมื่อก่อนอ่ะเขาเรียกต้นไหนเป็นวาสนาราชินีเนาะแต่เราอยากซื้อต้นนี้เพราะต้นนี้สวยกว่าหาง่ายกว่าราคาย่อมเยากว่าก็ไม่เป็นไรแต่ให้รู้ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาไม่ใช่วาสนาราชินีเพิ่งเอามาเป็นวาสนาราชินีช่วงหลังเพราะว่าต้นแท้หายากมากนะคะ อ่ะเขามีวาสนาอะไรมั่งอย่างต้นนี้คือวาสนา ประกายเงินแล้วก็เมื่อมีประกายเงินก็มีประกายทองต้นเนี้ยตอนแรกเอามาเรียกเป็นประกายทองนะคะแต่ตอนหลังเอามาเป็นวาสนาราชินี ชื่อของเขาคือ เลมอนลาม เลมอนก็คือมะนาว lime ก็คือ เลมอนนี่เป็นมะนาวของฝรั่งและ lime เป็นมะนาวของไทยนะคะรูปผลเขาจะไม่เหมือนกันและสีของเขาก็จะไล่โทนกันในลักษณะแบบเนี้ย คือมันจะมีลักษณะเป็นสามสีเดี๋ยวให้ดูต้นจริง อันนั้นเราก็จะเรียกว่า วาสนาเลมอนลามเนาะ แล้วก็ อันนี้วาสนาประกายเงินนะคะ อันนี้เราไม่ได้เก็บทุกตัวนะ ก็ขออนุญาตว่าให้ดูกับรูปตัวนี้น่าสนใจ อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร สายสะพายจอมพล <laughs> คล้ายๆกับวาสนาราชินีเนาะ อ่า แต่วาสนาราชินีนี่ พอเหลืองแล้วมามีแถบเขียว แล้วก็ใบแก่จะเป็นสีเขียวเนาะ อันนี้เขาเหลืองแล้วเหลืองเลย อันนี้บางทีก็ถูกเรียกประกายทองเหมือนกันมั้ง แต่เมื่อก่อนเรียกว่าสายสะพายจอมพล แล้วมีบางเล่ม เรียกว่าสะพายทอง น่าจะเป็นต้นเดียวกัน อันนี้พอเป็นขาวดำนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ยืนยันเนาะ เพราะว่าเป้าหมายของเราคือต้นนี้ นะคะ วาสนาราชินี เดี๋ยวเราไปดูต้นจริงกัน เรามาดูต้นที่ถูกเรียกว่าวาสนาราชินีในยุคปัจจุบันก่อน ก็จะเป็นเลมอนลามนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษเขาก็คือเลมอนลาม ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ถามว่าสวยไหมสวยนะ คือเขาจะมีสามสีคือเขียวเข้ม สีขาว แล้วก็สีเลมอนน่ะ คือสีเขียวอ่อนนะคะ ถือว่าสวยเชียวแหละ ทีนี้มาดูวาสนาราชินีต้นจริง หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้แทบจะ แทบจะไม่มีใครมีละ สูญหายไปกับกาลเวลา เพราะนั้นนักสะสมยังไงก็รีบหามาสะสมไว้ เห็นไหมคะ วาสนาราชินีต้นแท้ ลายจะต้องขวาง ซึ่งถ้าใครชอบสไตล์ลายพราง ต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไม้สะสม ที่น่าเก็บนะคะ แล้วก็ตามตำราระบุยืนยันไว้ว่าต้นนี้แหละคือต้นวาสนาราชินี วันนี้ก็คงจะจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้เพราะเราแค่อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนเขาเรียกต้นไหนว่าวาสนาราชินีแล้วปัจจุบัน มันกลายเป็นต้นไหนไปแล้วแค่นั้นเองเนาะผิดถูกไม่เป็นไรเพราะเป็นไม้นอก เอาที่สบายใจ <laughs> อ่าโอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมแล้วใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปเลยเนาะถ้าเราว่างเราก็จะพยายามมาอ่านมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอด สวัสดีค่ะ